ปีใหม่นี้นะคะ ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ลูกแอมจงมีความสุข ตลอดไป แล้วก็ดังเรื่อยๆ ไม่รู้จักดับ ไม่รู้จัก ร่วงลงมาคือดังไปเรื่อยๆ ตลอดไปเลยลูก จนถึงปี 60 ไปเลยนะลูก ถึงว่า เดอะสตาร์8จะมา แม่ก็ว่าแอมเนี่ยก็ต้องอยู่ต่อไป เป็นดาวเด่นของเดอะสตาร์7ตลอดไปเลยลูก ในวถีปีใหม่นี้นะคะ ขอให้แฟนคลับทุกคน คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ถ้ายังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้แฟน รวยๆรอๆนะคะ แล้วก็มาตาม แอมตลอดไปนะคะ หวังว่าคงจะรักกับแฟนคลับ แล้วก็แอมตลอดไปนะคะ ไม่ต้องทิ้งกันนะคะ รักกันมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นี้ก็เป็นปีแห่งอารมณ์ดีนะคะ 2555 ก็ขอให้น้องแอมและครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ก็ขอให้โด่งดังทะลุฟ้า อย่างที่บอกไว้ <laughs> นะคะ แล้วก็ขอให้ AFC ทุกๆคนด้วยนะคะ มีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้นานๆ รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ
สวัสดีค่ะน้องแอม ปีใหม่ปีนี้นี่ขอให้เป็นปีที่น้องแอมมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ออกผลงานดีๆ เป็นที่น่าชื่นชมมาให้เราดูกันเยอะๆนะคะ สำหรับ AFC นะคะ ปีหน้าก็ขอให้รักแอมเยอะๆนะคะ ใครที่รักมากอยู่แล้วก็ขอให้รักมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟน
โย่ Happy New Year แอม ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรให้แอมมีความสุขมากๆ ขอให้แอมมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่ทำเลย แล้วก็ขอให้แอมประสบความสำเร็จมากๆ มีงานเยอะๆ ได้เงินเยอะๆ happy happy มากๆนะ สวัสดี AFC ทุกคนนะครับ ก็เนื่องในปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ AFC ทุกคนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีความสุขมากๆเลย คิดอะไรหวังอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม
Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีมังกร ก็ในวาระสิทธิขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้น้องแอมนะคะ มีความสุขมากๆ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็เป็นที่รักของ AFC ตลอดไป ก็ที่สำคัญดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าป่วยบ่อย ก็ปีมังกรนี้ก็ขออวยพรให้ AFC ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ ก็คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเป็นอยู่คู่กับแอมอย่างนี้ไปนานๆ แล้วก็เรามีอะไรก็ ให้รักๆกันไว้นะคะ ยังไงก็เราก็มีจุดหมายเดียวกันก็คือ อยู่กับน้องแอมอยู่คู่กับน้องแอมอย่างนี้ไปนานๆนะคะ
Happy New Year แอมขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นะ แล้วก็มีรอยยิ้มทุกๆวัน แล้วก็ตั้งใจทำงานให้เหมือนทุกๆวันที่ทำมา และจะอยู่กับ FC ตลอดไป Happy New Year นะคะสำหรับ AFC ขอให้ทุกๆคนมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อยู่รักแอมด้วยกันไปนานๆนะคะ เวลาเจอกันก็ยิ้มให้กันเหมือนเดิมทุกครั้ง สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
Happy New Year ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมาก ๆ ขอให้งานเข้ามาเยอะ ๆ ขอให้รวยๆ Happy New Year ค่ะทุกคน ปีหน้าปี 2255 เราจะมีความสุขกันทั้งปีหัวเราะดัง <laughs> ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไปตามแอมด้วยกันทุกหนทุกแห่งรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะพี่แอม ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ FC คนปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสดใสสดใสร่าเริงทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอม ขอให้ สำหรับปีใหม่ขอให้พี่แอมมีความสุขในทุกด้านเรื่องการเรียนและการงานนะคะ แล้วก็สำหรับแอม FC นะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ Happy New Year นะคะพี่แอมก็ขอให้พี่แอมมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้ ได้สมปรารถนาเฮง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 แล้วก็ ขอให้พี่แอมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ ตั้งใจเรียนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ ในปีใหม่ 2012 นี้ ก็ขอให้ AFC มีความสุขมากๆนะคะสมกับที่เป็นปี 2555 ค่ะ แล้วก็ขอให้ AFC อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ ตลอดเวลานะ รักจ้าจุ๊บจุ๊บ
อ่า เอาพูดเลยปะ ก็ Happy New Year แอมก็มีความสุขมากๆในปีใหม่นะแล้วก็ ขอให้มีคนรักเยอะๆแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ก็ AFC ก็ขอให้ป้าป้า AFC มีสุขภาพที่แข็งแรงนะแล้วก็ พวกเด็กๆก็ขอให้กินดังกว่านี้1,000,000%บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขด้วย
ปีใหม่
นี้
ขอให้
แอมมี
ความสุข
และ
สุขภาพ
แข็งแรง
ปีใหม่จ้า เย้ ปีใหม่นี้ก็ขอให้แอม มีความสุขมากๆ และเป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้แอมมีผลงานดีๆนะครับ ให้พวกเราฟังตลอดตลอดไปเลยนะครับ AFC ทุกคนสวัสดีครับ ปีใหม่นี้ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยขอให้พวกเราเนี่ยติดตามผลงานและรักกันเป็นครอบครัวแบบนี้ไปนานๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกทุกที่ทุกทุกหนเราจะต้องมีกันและกันตลอดไปครับดีปีใหม่ครับ เย้